สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรเด่น 99 ครับ มาอยู่กันในเกม Modern Combat 5 นะครับ ของเกมของค่ายลอฟนะครับ เกมนี้ ยังมีการอัปเกรดอยู่ตลอดนะครับ ก็คืออัปเดต เวอร์ชันใหม่ๆมาตลอดนะครับ ตลอด6 ปี ประมาณน่าจะ 6 ปีเต็ม 6 ปีเต็มนะครับ กับเวอร์ชันนี้นะครับ เพราะว่าภาคนี้เป็นภาค 5 นะครับ ก็มันจะมีตั้งแต่ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 ยันภาค 5 นะครับ ภาค 5 นี่ก็มีการอัปเดตตลอดแต่ 4 ภาคที่เหลือก่อนหน้านี้ก็ไม่มีการอัปเดตแล้วนะครับ คราวนี้วันนี้ที่ผมมาพูดก็คือมาพูดถึงเรื่องการทำอีเวนต์นะครับ การเล่นทำอีเวนต์ หลายคนอาจจะเฮ้ยเกมนี้มันล้าสมัยไปแล้ว แต่สำหรับผมผมว่ามันเป็นเกมสุดคลาสสิกที่ผมยังเล่นอยู่นะครับ ก็คือการทำอีเวนต์ VIP นะครับเนี่ยหลายคนอาจจะทำนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำว่านะครับว่า อีเวนต์ตรงเนี้ยนะครับที่เขาตั้งไว้ 4,000 เนี่ย เมื่อเราซื้อแพ็คลงไปตามเนี้ย 4,000 เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ไม่ได้ คือยังไงก็ไม่ได้นะครับแพ็คหัวกะทิคำว่าแพ็คหัวกะทิของเขาตรงนี้นิยามตรงนี้นะครับ ไม่ใช่จากการใช้จ่าย เครดิตนะครับ ไม่ใช่การใช้จ่ายเครดิตตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าด้านบนเราเนี่ยครับเครดิตตรงเนี้ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่การใช้จ่ายตรงนี้นะครับ เป็นการใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ก็คือ เราจะต้องเติมตัวนี้นะครับ ต้องซื้อเงินเติมตรงนี้นะครับ เติมตัวนี้เท่านั้นนะครับ เติมตัวนี้ปุ๊บนะครับ เราถึงจะได้VIP ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ VIP ตรงนี้นะครับ เมื่อเราซื้อแพ็กเกจตรงนั้น เราจะมาปลดล็อกไอ้ VIP ตรงนี้นะครับ ก็คือสมมติว่าใครที่เล่นเกมและสะสมเงินนะครับ จนได้ครบประมาณ 3,000 4,000 หรือว่าจากการเล่นอีเวนต์ตัวนี้นะครับ อีเวนต์ตัวนี้ก็จะมีเงินให้เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยสะสมไว้สะสมไว้เพื่อหวังว่าจะมาเก็บ VIP ตรงอีเวนต์แบบนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่า เสียใจด้วยครับ ไม่ต้องหวังนะครับ ไม่ต้องหวังว่าเราจะได้ VIP ตรงนี้นะครับ เนี่ย VIP 200 กับ VIP 500 VIP ตรงนี้คือเป็น VIP ที่เราต้องซื้อแพ็กเกจ คือซื้อเงินเท่านั้นนะครับ ซื้อเงินแพ็กเกจตัวนี้ที่เขาตั้งไว้ 4,000 ขั้นต่ำมันก็อยู่ที่ตัวเนี้ยอยู่ที่ 5,000 ต้องซื้อแพ็กเกจตัวนี้ ซื้อแพ็กเกจตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องซื้อแพ็กเกจตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้ VIP ตรงนี้ VIP มีประโยชน์ยังไงนะครับ VIP ในเกมนี้นะครับ ก็คือจะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ และ ที่สำคัญคือเราจะได้ชุดพารากอนนะครับ เมื่อเรามาถึง VIP 6 นะครับ เราก็จะได้ชุดพารากอนเป็นชุดแขน แล้วก็ ชุดขาชุดเสื้อนะครับ แล้วก็ ชุด หัวหมวกนะครับแต่จริงๆอ่ะ VIP เนี่ย VIP 9 นะครับที่ปลดล็อกของตัวพารากอนเลยนะครับก็อยู่ที่ 17,500 นะครับ VIP ก็บวกลบคูณหารกันเอานะครับ ก็ทำไมถึงเป็นชุดพารากอนชุดพารากอนเนี่ยเป็นชุดที่ ถ้าถามว่า เกลียนไหมเกลียนครับเพราะว่า ลดความเสียหายไหมครับเนี่ยครับเกราะป้องกันกระสุนป้องกันระเบิดได้ 40% กระสุนได้ 45 เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็คือเป็นชุด สุด เขาเรียกอะไร บนอยู่ชั้นบนสุดของห่วงโซ่เลยก็ว่าเอาง่ายๆครับในเกมนี้ก็คือเป็นชุดเทพสุดแล้วนะครับ ก็ ผมก็ลองทดลองแล้วทดลองมาเก็บสะสมจากเงินอีเวนต์อันนี้นะครับก็พยายามเล่นมาหลายวันนะครับเพื่อจะเก็บสะสมสะสมสะสมนะครับแล้วจนมารอวันเนี้ยที่เป็นอีเวนต์ตัวเนี้ยผมก็จะการซื้อเลยซื้อกล่องซื้อหาซื้ออะไรไปซื้อแบบ ซื้อเละเทะซื้อมั่วนะครับซื้อแบบซื้อมั่วๆไปเลยนะครับแบบไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพื่อจะ อะไร เพื่อที่จะ ให้ได้ VIP จากอีเวนต์อันนี้นะครับก็คือเป็นการผิดหวังนะครับก็คือสอนรู้นะครับว่า ให้คุณเก็บเงินให้ตายนะครับคุณก็จะไม่ได้ VIP ตรงนี้นะครับ จำไว้นะครับว่าถ้าเป็น VIP ตัวนี้ ถ้าเป็นขึ้นรับว่ารับพาร์ทหัวกะทิ 4,000 นะครับก็คือคุณจะต้องซื้อ เติม ตรงนี้เท่านั้นนะครับ 1,600 บาทว้ายไม่มีตังค์แล้วครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเทคนิคในการหรือว่า ประโยชน์ในการเล่นหรือการ เทคนิคในการเล่นยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับแต่เรื่องการเล่นนะผมกากอยู่นะครับเล่นไม่เก่งนะครับแต่ก็เล่นมา 5-6 ปีเล่นไม่เก่งนะครับก็มีคนที่เล่นเก่งๆเยอะนะครับ แต่ละคนอย่างในหน่วยที่เข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยก็โอ้โห อย่างยอดเนี่ยครับเนี่ยยิ่งยอดอะไรนะครับเนี่ย อันเนี้ย เห็นไหมครับเขาได้ชุดนี้มาผมยังไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับเขาเล่นไปตั้งกี่พันชั่วโมงดูดีกว่านะครับ ชั่วโมงบิน 1,600 ชั่วโมงเป็นไง นะครับ 1,600 ชั่วโมงแล้วคูณออกมาแล้วกันนะครับว่าวันหนึ่งมี24ชั่วโมงถ้าเล่นครบ24ชั่วโมงจะใช้ระยะเวลากี่วันนะครับในการเล่นเกมนี้ก็คิดว่ามันคลาสสิกหรือไม่คลาสสิกก็ลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับใครที่สนใจอยากจะเล่นหรืออยากจะมาประลองนะครับก็ โหลดได้ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ